วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอพนัสนิคมเนาะ
จังหวัดชลบุรี
นี่ไง ดูดิอลังการไหมว้าวอ่ะใครมาต้องว้าวมุมนี้เนาะ
ซึ่งเขาบอกว่าข้างในมีพระบรมสารีริกธาตุที่เอามาจากศรีลังกาด้วยนะคะ ข้างนอกว่า Amazing แล้วข้างในสวยจริง เหมือนเราอยู่ท่ามกลางแบบจุดศูนย์กลางของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือที่นี่เนี่ยคือ สวยเหมือนวัดในวังแต่ว่ามีบรรยากาศที่เป็นภูเขาไม่น่าเชื่อนะว่าจะอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอพนัสนิคมเนาะ
จังหวัดชลบุรี
ใช่ระหว่างเราขับรถมาเนี่ยเรามาจากชลบุรีนะมาจากกรุงเทพมาชลบุรีเราจะไปธุระที่อำเภอพนัสนิคมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
มาระหว่างทางก่อนที่จะถึงอำเภอเราเหลือบมองไปเห็นเจดีย์องค์สีขาวสวยๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าอยู่กลางทุ่งเลยแต่ติดถนนใหญ่นะ
อือฮึ
แล้วก็เลย วัดอะไรวะก็เลยแวะเข้ามาดูหน่อยปรากฏว่าพอเข้ามาเนี่ยเราเห็นอะไรวิวเนี่ย
ใช่ โบสถ์ก่อนเลยอันดับแรกนะคะ
โบสถ์ สวย สวยมากไม่น่าเชื่อนะว่าจะอยู่ตรงนี้
มาก ใช่แล้วก็เมื่อกี้เนี้ยที่วิวเข้าไปดูข้อมูลนะคะก็คือเขาบอกว่า จุดไฮไลท์ของวัดนะคะน่าจะมีอยู่ประมาณสัก2จุดเนาะที่ดูนะคะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยมีตัว
อ๋อ นะฮะ
พระอุโบสถกับเจดีย์ที่เพิ่งสร้างใหม่แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะพาไปดูตามจุดต่างๆเนาะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปไหว้พระประธานข้างในกันก่อน
ได้
เข้าไปกัน
ไปกัน
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยคือตำบลนามะตูมเนาะเขาบอกว่าบริเวณพื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ชื่อว่านามะตูมเพราะว่ามีต้นมะตูมอยู่เยอะ
อ่ะ
เข้าไปข้างในกันนะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปใน
ที่สำคัญคือวัดนี้นะคะตัวโบสถ์มีความแบบเป็นเขียวมรกตเนาะ ตัวโบสถ์เองอะ
เฮ้ย มันไม่ใช่เป็นเขียวที่เขาทาสีนะ นี่พามาดูใกล้ๆเลย
เป็นกระจกนี่ไปดูใกล้ๆเป็นกระจก
คือตรงซุ้มหน้าต่างนะฮะก็จะมีพวกเป็นเทพต่างๆเนาะตรงนี้ก็เป็นอะไรนะพระพิษณุ
อือฮะ
มีพระพิษณุแล้วมีเทวดาเนี่ย
ใช่ซึ่งเมื่อกี้แอบเห็นมีพระพิฆเนศด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีการผสมผสานกันระหว่างพุทธกับพราหมณ์ฮินดู
ตรงนี้อะไร พราหมณ์เนี่ยฮินดูเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะที่จะแปลกตาเราเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าแบบเราไม่ชะเง้อขึ้นมาดูก็ไม่เห็นนะเพราะว่าระดับสายตาคือไม่เห็นแน่นอน
ไม่เห็น เพราะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
ดูรวมๆแล้วนึกว่าเอ๊ะคงเป็นเทวดามันเหมือนกันหมดอะที่ไหนได้พอดูรายละเอียดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
เฮ้ยมีทั้งเทพนมที่มีสีหน้าทุกซุ้มก็จะไม่เหมือนกัน สักซุ้มเลยนะ แตกต่างกันไปนี่ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณด้านหลังแล้วแต่ละมุมนะก็จะมีเนี่ย ภาพคน ที่แกะสลักเรียกว่าเราก็ไม่รู้นะไม่กล้าคาดเดาเป็นใครนะวิวเนาะ
มาดูกันเองค่ะมาดูกันเอง <laughs> ซึ่งณจุดนี้ที่เรายืนอยู่นี้นี่เราเห็นนู่นเลยที่เราจะพาทุกคนไปกันนะคะก็คือ
ดูเอง นี่ไง ถ้ารัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคมอ่ะไปไหว้พระประธานในดีกว่า
ค่ะ พระนิคม ไปจ้า เข้าทางนู้นใช่ไหมเข้านี้นะ
เราเข้ามาเลยเนี่ยอันดับแรกที่เราจะเห็นคือพระประธานซึ่งเป็นพระประธานปางสมาธิ
ค่ะ อืม อือฮึ
องค์สีขาวเนาะแล้วก็สองข้างเป็นพระโมคคัลลาสารีบุตรแล้วก็
อือฮึ
ฐานสุโขชีที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
อือฮึ
ชั้นบนจะเป็นเหมือนแบบ เป็นเรือหงส์
อือฮึ
เป็นเรือหงส์แล้วก็มีทั้งเรือหงส์ทั้ง พญาครุฑ
อือฮึ
มีทั้งพญาครุฑนะพญาครุฑหลายหลายองค์ด้วยนะแล้วก็
อืม
รองลงมาคือพระแม่ธรณีบีบมวยผมเนาะ
อือฮึ
ก็สีก็เป็นสีทองสีทองที่นี่ก็จะใช้สีทองปนกับ กระจกสีซึ่งเป็นสีเขียว
อืม
เวลาเรามองผ่านแล้วเวลามีอะไรเคลื่อนผ่านหรือว่าเราผ่านไปมันก็จะวิบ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 มันจะเก็บประกายเหมือนเพชรอ่ะไม่ใช่ว่าเป็นสีที่ตายตัวสีด้านตายตัว
อืมใช่
แต่ว่าโทนสีทั่วๆไปก็คือเป็นสีทอง
ทองแล้วก็เขียวนั่นแหละเพราะว่า
ทองเขียว
จิตรกรรมฝาผนังก็เป็นการเล่นสีเขียวซึ่งก็มีการแบบสอดคล้องกันระหว่างข้างนอกกับข้างในเนาะซึ่งข้างนอกก็จะเป็นแบบเขียวมรกต
ใช่ใช่ อืม
ข้างในก็เป็นโทนสีเขียวเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะแนวพุทธศิลป์ของที่นี่เนี่ยก็จะมีการแบบเหมือนกันหมดเลยก็คือส่วนมากจะเป็น
อืม อืม
ประติมากรรมแบบนูนสูง
อืม
ใช่อย่างข้างในตัวพระอุโบสถเองเนี่ยก็จะมีตามหน้าต่างเนาะที่มีการแบบ แกะสลักภาพเป็นประติมากรรมนูนสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความสวยงามของวัดนามะตูมเนี่ยไม่ได้มีแค่จุดตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นแบบแลนด์มาร์คของที่นี่เลย
อืม เดี๋ยวไปชมกัน
ยังไม่ได้ไปเจดีย์สักทีหนึ่งเลยเดะแต่ว่า
เดี๋ยว ข้างล่างมีอะไรที่น่าสนใจอีกแล้ววิว
ใช่ นี่
ดูดิ
สะดุดตาเห็นอันนี้เลย
นี่ไง
บริเวณนี้
องค์ครุฑ
ใช่ค่ะจะเป็น
ครุฑยุทธนาค
ครุฑ ใช่หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเป็นครุฑจับนาคนะคะ
นี่ไงลักษณะ อืม
ลักษณะก็คือจะเป็นพญาครุฑเนี่ยค่ะก็คือมือสองข้างซ้ายขวาเนี่ยถือหางนาคอยู่เนาะแล้วก็ขี่นาคอยู่ด้วย
อืม ด้านล่างสุดจะเป็นยักษ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งก็อยู่บริเวณรอบเลยพูดได้ว่าแทบจะรอบตัวพระอุโบสถเลยนะคะแล้วก็บริเวณ
ไปตัว รอบเลย
ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราก็สงสัยว่าเอ๊ะสรุปก็คือว่าเป็นมังกรหรือเปล่าแต่มาดูจริงๆอ่ะ
เออ
มีลวดลายที่คล้าย หนุมานนะ
ประมาณพอมีควันด้วยไงเนี่ย
ใช่
มีควันด้วย
คือที่เนี่ยมิว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ
เป็น รามเกียรติ์
รามเกียรติ์
เนาะ
ใช่ค่ะมีการผสมผสานระหว่างรามเกียรติ์ด้วย
ไปไปดูเจดีย์กันเถอะ ช้าแล้ว
ช้าแล้วค่ะร้อนด้วย โอ้ยวัยรุ่นสมัยนี้เขาก็เข้าวัดกันเยอะนะ
<laughs> เยอะดิ
เยอะนี่เมื่อกี้เห็นแบบว่าวัยรุ่นเข้ามากราบพระกันเยอะมากนะคะ แล้วก็
คนก็ไม่หนาแน่นเกินไปนะพอดีพอดี
ไม่หนาแน่นแต่เยอะไงไม่เงียบเหงาเพราะว่ามีของกินด้วย
ใช่ไหม ใช่เยอะแยะเลย
นี่ ที่สำคัญมาวัดต้องได้กินของกิน
เออ กองทัพไง
ของทำเดี๋ยวได้ท้อง
ใช่เอาไหมน่ะ
อะไรอ่ะผลไม้ยังไม่หิวเลยอ่ะ
ผลไม้ เฮ้ยตรงนี้มี
พระนอนพระพุทธปางสายญาติ
พระนอนด้วย เออ
ยังไม่เสร็จ
นี่ไง ดูดิอลังการไหม ว้าวอ่ะใครมาต้องว้าวมุมนี้เนาะพุทธรัตนเจดีย์ศรีพนัสนิคม
ลักษณะเป็นเหมือนเจดีย์แล้วก็มีฐานยกสูงขึ้นมาแล้วก็มีตัวองค์เจดีย์ซึ่งเขาบอกว่าข้างในอ่ะมีพระบรมสารีริกธาตุที่เอามาจากศรีลังกาด้วยนะคะ ทุกคนเขาว่าข้างนอกสวยแล้ว แต่ที่เราเห็นตรงหน้าสวยสวยกว่าข้างนอกอีกนะ โอ้อันนี้สวยมากเลย
ก็ตลอดแนวทางทางขึ้นไปนี่ก็เป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์
รามเกียรติ์
ใช่ โอ้ที่อะไรนางสีดาเหรอพี่
แล้วก็ เฮ้ยอันนี้ร้อนอ่ะ อันนี้ร้อนแต่นี้เย็น
อันไหนร้อน
พ่ออันนี้ร้อนแต่นี้เย็น
กันนี้มันสะท้อนแสงขึ้นไปนี่มันดูดแสงไง
โอ้ว้าว
อันนี้มันสะท้อนแสงออกมาไงเขาบอกไงใส่เสื้อสีดำจะร้อนกว่า
ถ้าใครที่มานะคะก็คือตอนกลางวันจะร้อนมากเนาะให้มาเดินตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องถอดรองเท้าให้มาเดินตรงสีขาวๆ
ใช่นี่บริเวณรอบนี่คล้ายๆวิหารคดอ่ะที่มีพระ อยู่รอบๆเลยอ่ะ อ๋อให้ทำบุญ
ใช่เอาไว้สำหรับทำบุญนะคะเดินทางนี้ค่ะ โอ้อันนี้คือพระมหาจักรพรรดิ
ข้างหน้า ปางห้ามญาติใช่ไหม พระมหาปฏิคัติปางห้ามญาติด้วย
ใช่
โอ้อลังการอ่ะ
ข้างนอกว่า Amazing แล้วข้างในสวยจริง พอเราเข้ามาจากบนเจดีย์นะคะสิ่งแรกที่เราจะเห็นก็คือเป็นพระบรมสารีริกธาตุเนาะ
อยู่ตรงกลางเลยเนาะ
อยู่ตรงกลางใช่ค่ะแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นโดมนะคะเป็นภาพจิตรกรรม น่าจะเป็นพุทธเจ้านะคะแล้วก็มีดอกบัวด้วย
ใช่
แล้วก็ บริเวณทั้ง4ทิศเนี่ยก็จะมีพญานาคอยู่
ใช่ตรงเสาพอดีเลย
นะคะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวย้อนโดมนิดนึง เห็นโดมแล้วนึกถึงตรงวัดไหน
ถ้าคือเอาตามที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะเราทำให้เรานึกถึงแบบว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญที่เราไปมีลักษณะคล้ายกันเลย
เออ เออใช่ เป็นโดมขึ้นไปอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าที่วัดปากน้ำเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็
ดวงดาว ข้างล่างก็จะเป็นนี้เจดีย์เลยนะกระจก
น พระมหาเจดีย์
เป็นกระจกเนาะ
ที่เป็นกระจกเรียงกันอะไรอย่างเงี้ย
บริเวณผนังก็จะเป็นสีทองเนาะเป็นภาพแกะสลักนูนสูงสีทอง แล้วก็สลับกับสีเงินที่อยู่ด้านล่างเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะข้างพื้นที่อยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นหินอ่อนที่เป็นสีน้ำเงินฟ้า เหมือนเราแบบอยู่ท่ามกลางแบบจุดศูนย์กลางของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
เดี๋ยวนอกจาก ข้างในจะสวยแล้วเนาะเขาบอกว่าจุดฮิตเลยคือบริเวณข้างนอกเดี๋ยวพาไปดูกันใช่เขาบอกว่า
แล้วก็ เฮ้ยจริงเหรอ ข้างในนี่สวยนะ
สวยแล้วข้างนอกสวยเหมือนกันออกไปดูข้างนอกกันค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณรอบๆข้างนอกของ เจดีย์นะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณผนังของ เจดีย์ก็จะเป็นภาพแกะสลักเนาะ ตั้งแต่นี่พระพุทธเจ้าปางตอนประสูติอ่ะเห็นป่ะ
โอ้ ใช่ค่ะ
ไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ
ใช่
มีทุกๆปางเลย นะ
อืม ก็ที่นี่จะเน้นเป็นประติมากรรมที่เป็นนูนสูงเนาะเท่าที่สังเกตมาทั้งเกือบจะทั้งวัดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมี
ใช่
สิ่งก่อสร้างอะไรอีกหลายอย่างกันที่เขายังไม่เสร็จเหมือนกัน
ใช่เห็นข้างนอกนี่ใหญ่โตมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วรอบๆนี้ก็จะเป็น สาธุชนที่มาทำบุญนะทำบุญหยอดเหรียญน่ะ
บริเวณตรงนี้ถามว่าร้อนไหมร้อนเนาะแต่ว่าอากาศดี
ล มเย็น
ใช่ค่ะ
ร้อนอากาศร้อนแต่ลมเย็นมันก็เลยคลายไปเลยเนาะ
ก็ส่วนมากที่คนเขามานี่เลยคือจุดนี้คือจุดไฮไลท์ที่คนเขาชอบมาถ่ายรูปกัน
ใช่
นะคะ
คือที่นี่เนี่ยดู สวยเหมือนวัดในวังแต่ว่ามีบรรยากาศที่เป็น ภูเขา
ใช่ใช่
ธรรมชาติสวยงามมาก มีลมโชยเนาะ
ข้างหลัง ข้างหลังก็มีพวกต้นยูคาลิปตัสอะไรอย่างเงี้ยโดยรอบแล้วก็เป็นแบบเป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แม้แต่เสาไฟนะ ยังมีความหมายเลยฐานเสาก็จะเป็นข้องทอง
ใช่
ข้องทองแล้วเป็นต้นไผ่
ใครที่ผ่านมาผ่านไปแถวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะก็คือวัดนามะตูมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่สามารถมาเที่ยวได้ด้วยแล้วก็ทำบุญได้ด้วยเนาะ
สำหรับคลิปนี้เราก็แบบทำแบบสบายๆเนาะ
ชิลๆ
ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมีเดียเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ